ผมมีนักเตะยุคเก่าคนหนึ่งอะ ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นนักฟุตบอลคนแรกๆเลยนะที่เป็นแบบ Modern Playmaker อะ ก็คือ โลธามาเทอุสครับ คือโลธามาเทอุสนี่ เขาใส่เบอร์สิบนะแต่เขาเล่นเป็น box to box midfield อะ เออแล้วก็เป็นลิเบโร่ด้วย คอยแบบคอยคุมจังหวะเกม ยิงไกลได้ทำประตูได้คุมจังหวะเกมได้เป็นกองกลางแบบ วิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะผมว่าเขาน่าจะเล่นเกินเบอร์สิบแล้วด้วยน่าจะเป็นแบบ เล่นได้ทุกเบอร์อ่ะเป็น box to box เป็น regista เป็น playmaker เขาเป็นทุกอย่างอ่ะมีความเป็นผู้นำสร้างสรรค์ได้แต่อาจจะไม่สุดเท่าแบบ ไม่ได้ skill หรือทักษะสูงเท่ามาราโดน่าอะไรอย่างนั้นอ่ะก็ มันก็จะแตกต่างออกไป อีกคนนึงก็